จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอคุณเกเร
เอาสิ
ควรจะ
อยากเล่นด้วยกันไหม
ลองหาดู
แต่งตัวเป็นคณะรัฐบาลไทยเนี่ย เนี่ยเราจะคุ้มกันท่านนายกเนี่ยนี่คือท่านนายกคนใหม่ของเราใช่ชื่อประยุทธ์เนี่ยฉันชื่อธรรมนัสส่วนคนนี้เนี่ยเป็นบอดี้การ์ด
ใช่ค่ะธิดาวาน
คนนั้นชื่อปวีณาส่วนคนนั้นน่ะลุงป้อมผมชมพูเนี่ยเดี๋ยวเขาไปย้อมผม
อย่าไม่ได้ตัดผม
เดี๋ยวนะประยุทธ์ทำไมแต่งไปแต่งมาเหมือนเต้มงคลกิจ อุ้ยทำไมมันเหมือนอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหมุมไหนก็เหมือน โอ้โหเหมือนยันทรงผม
ท่านลองเต้นลง TikTok โชว์สิคะท่าน
อ้าว ทำไม
ทำไมท่านประยุทธ์รอยยิ้มมันกุ้มกลิ่มจัง
ผมต้องยิ้มผมต้องยิ้ม ประชาชนเราสู้ไหวนะ
สู้อะไรนะครับท่าน
ไม่ประชาชนสู้กันเองจะได้มีความสามัคคีกันเกิดขึ้นนะ
ไม่ได้นะคะท่านต้องรัก
ปวดหัวหมดแล้ว
ตัวนะคะท่าน
เต้นอยู่ก็เดี๋ยวบอกให้เต้นไง
ท่านใจเย็นท่านมีอะไรไม่รู้กูชี้ก่อนกูชี้ไปก่อน
ท่านคะที่นี่ไม่ใช่เล้าหมูรบกวนอย่าชี้ค่ะมันไม่สุภาพค่ะ
ผมจะชี้ผมทำงานอยู่
อย่าชี้ค่ะดิฉันไม่ชอบค่ะ
ท่านจะเจ็บมือค่ะเดี๋ยวดิฉันขับค่ะ
ทำไม
ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทย
ไม่รู้
แล้วแม่งเดินตัวเก่งด้วย
พาไปสอนอหน่อยสิไหนๆเราก็ไปเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กันเถอะท่านประยุทธ์เดินนำเลยครับนั่นแหละฮะ
เชิญเลยค่ะท่านเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปไว้ให้นะคะ
ขอบคุณครับท่าน
แชะแชะแชะ
ห้องทำงานท่านอยู่ไหนเนี่ย นั่นแหละพี่เต้มาแล้ว
พี่ไม่ค่อยใช้ลูกน้องนะฮะ
พี่เต้สวัสดี
เต้มงคลกิจ ผมอะไรนี่นะ
ยังเป๊ะเลย ที่นี่มันที่ไหนนะฮะ
เขามา
ตำรวจทำไมถึงไม่
เนี่ยตำรวจเนี่ยทำไมช้าจังเลยเนี่ยฮะไม่บริการประชาชนคุณตำรวจคุณตำรวจ คุณตำรวจดูยุ่งๆนะเนี่ย
ไม่รู้
ผมว่านะทางรัฐบาลเรานะ
ตำรวจ
ที่จะ ออกพื้นที่
ออกพื้นที่นะ
ออกพื้นที่
คุณตำรวจไปเรียกผบ.มาหน่อยสิเนี่ยท่านนายกจะคุยด้วยนะ
ใครวะเนี่ย
แล้วคุณเป็นไงเนี่ยฮะคุณเป็น
ท่านนายกมาแล้วเนี่ยท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
ชื่อเสียงเรียงนามคุณหน่อยสิ
ตำรวจน่ารักจังเลยค่ะ
ผมสิบตำรวจโทเจิดเจิงน้อย
เป็นสิบตำรวจโท
ใช่ครับผม
แล้วช่วงนี้ทำงานเป็นไงบ้างประชาชนเขาทำงานเป็น
เหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยมากเลยเหรอ
เคสขึ้นไม่พักเลยครับตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่ครับเนี่ย
ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับกำลังจะไปเลยครับแต่ไม่ได้ไปสักที
มาให้กำลังใจ
ไม่รู้
ท่านคือใครครับเนี่ยท่านคือใคร
นะผมปยาจันโอชุด
ประชาจันขออีกทีครับขออีกที
ปยาจันโอชุดชื่อผมมันเรียกยากตรงไหนนะมันโทเดี๋ยวมันทุ่มด้วยโพเดียม
เดี๋ยวก็ทุ่มเลย
โอ้โห
หยิบไมค์มา
ขอโทษนะ
ไปหยิบไมโครโฟนมา
ผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับท่านอย่าทำอะไรผมเลยครับ
เดี๋ยวผมหยิบไมโครโฟนมาคุยกับคุณเลยนะเนี่ยฮะ ผมลงทุนขนาดไหนนะฮะ คุณได้ยินเสียงผมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ได้ยินครับท่านจะไล่ผมออกเลยครับท่าน
ผมไม่ไล่คุณออกหรอกเพราะคุณขยัน ขอให้คุณบริการประชาชนพี่น้องประชาชนให้อย่างทั่วถึงนะอย่าไปคดโกงคนอื่นเขาอย่าไปทำสิ่งไม่ดี เดี๋ยวรัฐบาลเราตรวจสอบมาว่าคุณมีการติดสินบนกับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราจะ ยุ่งกันทั้งหน่วยงานคุณรู้ไหม
ท่านประวิตรว่าไงครับท่านประวิตร
ไม่รู้
ก็ตามที่ประวิตรบอกนะ
พูดอะไรกันไม่รู้
คุณเต้มีอะไรจะเสริมไหม
ไม่รู้
สวัสดี
กูถามพี่เต้
สวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
ตำรวจ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยเป็นตำรวจ ผม
ตอนนี้แหละครับเป็นอะไรครับ
ไม่ได้คิด เมื่อก่อนเนี่ย
มันคือแป้ง ก็บอกเลยว่ามันเป็นแป้ง
ผมยังไม่ได้ถามแต่มันตุ้มด้วยโพเดียม
พูดอยู่
โอ๊ย คุณตำรวจไปเรียกตำรวจมาให้หมดได้ไหมเนี่ย
มันจะพูดอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมไปเรียกผบ.มาให้นะครับ
ไปเรียกมาเลยไปเรียกมาเลยทุกคนเลย
เอาตามที่ ชื่ออะไรนะครับ
ผมคุณชี้ผมได้ยังไงเนี่ยฮะผมเป็นผู้นำประเทศเลยนะ
รบกวนอย่าชี้นะคะมันไม่สุภาพ
ท่านเล็กไทย สีเหลืองๆชื่ออะไร
ผมชื่อ พลเอกปญาจันโอชุดนะ
ปญาจันโอชุดบอกเลยนะครับอยู่ของพี่ของพี่น้องประชาชนดูลำบาก หา
ลำบากได้ยังไง
ไอ้สมอง 84,000 เซลล์
มันจะลำบากได้ยังไงผมหยิบไมโครโฟนแป๊บหนึ่งนะ
จะเอา
พี่น้องประชาชนทุกคนมีความสุขดีนะ
ใครบอกว่า
ทุกคนยิ้มทุกคน happy
เฮ้ยห้ามผม
จัดการให้อย่างดี
พี่น้องประชาชนจะห้ามผม
ไม่มีสิทธินะนี่คือ การมาเยี่ยมเยียนให้กับหน่วยงาน
ผมไม่เอาล็อกดาวน์ผมไม่เอาล็อกดาวน์
ไม่ล็อกดาวน์ได้ยังไงไม่ล็อกดาวน์แล้วเชื้อมันจะแพร่กันไปเรื่อยๆนะ
ออกไปออกไป
ทุกวันนี้ผมได้ปั่นจิ้งหรีดเอาแล้วครับ
แล้ว
ออกแล้วกิน
ออกไม่ออก
คุณจะเอา
ไม่ออก
ระหว่างล็อกดาวน์กับอดตาย
เอาแป้งมีแป้งหรือเปล่าแป้งอ่ะ
ยอมลดเงินเดือนของตัวเองนะ เพื่อความสุขของพี่น้องประชาชนในการ แบบนี้นะ
ออกได้ไหมครับ
ไม่ได้
ครับ
ถ้าผมออกแล้วใครจะทำแทนผมมันไม่มี
มีเยอะแยะ
ไม่มี รัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาแทนผมอ่ะมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอเท่ากับที่ผม
ธนากรครับเราต้องการ
ผมสอบถามเรื่องโรงงานระเบิดนะครับ
โรงงานระเบิด
ได้
มันก็เป็นเรื่องของพื้นที่ เป็นนายกรัฐมนตรีผมต้องบริหารประเทศ
อย่าถามท่านเยอะอย่าถามท่านเยอะมีอะไรถามผมนี่มันคือแป้ง
ผมไม่รู้
เรา
มันก็ถึงเวลา
ไม่ชอบประยุทธ์ใช่ไหม
ใช่เราไปพบปะประชาชนกันไหม
ไม่ใช่เราต้องไปพบปะประชาชนเพื่อตรวจสอบความสุข
ใช่ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำตัน ตำรวจตำรวจ อย่าทำ
ประชาชน
วัด โอ๊ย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 กูหนีก่อน
เราอยู่ข้างประชาชน
อย่าทำท่านประวิตร อย่าทำท่านประวิตรท่านประวิตรอย่าทำท่านประวิตร อย่าทำท่านประวิตร
รู้
โอ๊ยอย่าทำท่านประวิตรอย่าทำท่านประวิตรอย่าทำ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
โอ๊ย
ผมยังไม่รู้
ผมน้ำตาจะไหล เอาประยุทธ์กูไปไหนแล้วเนี่ยท่านประยุทธ์ ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์เฮ้ยท่านประยุทธ์
จะมาช่วย
ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์
แป้งเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ยอย่าเอาประยุทธ์ไป
อย่าเอาประยุทธ์ไปเอาประยุทธ์ออกไป เอาประยุทธ์ออกไป
โอ๊ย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 
เดี๋ยวเอค่ะ
เอาออก
เอ๋
ช่วยท่านประยุทธ์ โอ๊ยโอ๊ย
โอเค
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แป้ง
ประวิตรดีกว่าประวิตรประวิตรนอน
อันตรายไป
คน
ท่านประยุทธ์
อยู่ที่ไหนนะ
ท่านประยุทธ์โอ๊ย
ต้องไปวอร์ดซีนะ
ทำไมอ่ะ
คุณเป็นผู้ต้องสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไร
300,000 300,000
เป็นรัฐบาล เอาท่านประวิตร
ไม่รู้ ไม่รู้
เน็กไทกูไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยท่านคิดว่าโควิดรอบนี้ท่านเอาอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ท่านไม่รู้อีกแล้วอ่ะท่าน
ก็ผมยังไม่รู้
โอเคโอเค ไปท่านค่อยๆเดิน
ว่าคุณชื่ออะไร
อ๋อซานโต๊ดครับ
ซานโต๊ด
ค่อยๆเดิน
เป็นประชาชนหรือเป็นหน่วยงานเหรอ
เป็นประชาชนครับ
เป็นประชาชนเป็นประชาชนแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างการทำมาหากินเป็นยังไงบ้างฮะ
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับ
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้วมันทำไมมันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมก็ทำบริหารดีอยู่นะ
ไม่มันเนี่ยครับราคาอะไรนี่อย่างนี้
ค่าภาษีมันแพงตรงไหนเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันออกทำมาหากินนะแล้วมีเงินเยียวยาแล้วทำไมคุณไม่ลงทะเบียนผมประกาศไป 3-4 รอบ เราชนะเราชนะหมอชนะไม่เคยลงทะเบียนเลย
ผมเพิ่งบินกันมาวันนี้เลยครับ
เพิ่งบินมาวันนี้ก็เป็นประชาชนที่เพิ่งเข้าเมืองมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ดีๆต้อนรับนะประชาชน
ครับ
พลเมืองใหม่นะ ก็ถ้าอยากได้อะไรก็ ขอจากคนที่ดื่มน้ำนี่นะเงินเยอะ
พี่เต้ว่าไงดีพี่เต้
สวัสดีครับผมเต้อปมงคล
ถ่ายรูปหมู
อะไรนะครับอะไรนะครับ
เต้อปมงคลสุริยัน มีอะไรครับ
สวัสดีครับคุณเต้พอดีผมติดข้องเรื่องการเงินนิดหน่อยครับ
การเงินเหรอ
ครับผม
โอ้เมื่อก่อนนี่
ท่านคะรบกวนถ่าย TikTok ให้ดิฉันหน่อยได้ไหมคะ
ถ่าย TikTok
ดิฉันจะเต้นลง
ถ่าย TikTok อย่างนั้นเหรอ
ได้ใช่
ได้เลย
ท่านปวีณาเต้น TikTok อยู่ แล้วท่านประวิตรอยู่ไหนวะเนี่ย
เป็นไงคะดิฉันเหมือนลิซ่าไหมคะ
ลิซ่าแบล็คพิงค์เหรอฮะ
ใช่
ถือว่าเป็นนับถือยกย่องนะ
ว้าวมาแล้ว
นึกว่าตายแล้ว
ท่านประวิตรเป็นไงบ้างท่าน ท่านประวิตร
ไม่รู้
ท่านประวิตรฮัลโหล
สบายดีสบายดี
ซินดี้ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ได้คนไหนลูกพร้อมนะคะท่าน
ได้เลย นี่กูมีเต้มงคล เดี๋ยว
คุณปรีนาคุณสำรวจหมดนะและนี่คือเป็นการถ่ายรูปนะอย่างเป็นทางการนะ
ชี้ค่ะท่านสร้างภาพค่ะ
ชี้
ได้เลย
ชี้
ไม่รู้
แล้วไหนแป้งผมอยู่ไหนเนี่ยแป้งผม
บอกว่าไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วเล้าไก่ดิฉันล่ะคะที่เผาไปใครจะรับผิดชอบ ไม่ใช่
ท่านเราไปลงพื้นที่กันเถอะท่าน
ถึงเวลาแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วเนาะเราไปลงพื้นที่กันเถอะนะ
เราต้องไปลงพื้นที่นะ รถถังมือสองผมไม่เคยซื้อผมซื้อมือหนึ่งตลอดนะ
ตึงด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 ึง
อย่างนี้เลยเมื่อไหร่ท่านจะออกครับ
ท่านผมไม่ออก
เฮ้ยมีเชฟนี่ว่าท่านหรือว่าท่านจะลองชิมอาหารดูพี่เต้ถอดเสื้อ ไม่ออก ออกแล้วไอ้เกมไม่ออก ไม่ออกไอ้เดี๋ยวท่านเดี๋ยวโทษอ่ะ โดเนทเอปีเตอร์ครับทำไมอ่ะทำไมต้อง donate อ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เข้าใจไหม ได้สิอย่างนี้ต้อง donate เยอะๆแล้วล่ะ